สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาบรรยายกันในหัวข้อการประเมินภาวะโภชนาการของผู้ป่วยโรคทางโภชนาการนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้กันว่าในแง่ของการดูแลผู้ป่วยนะคะในโรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าผู้ป่วยที่ มีปัญหาในเรื่องของโรคการเจ็บป่วยนะคะ ในแง่ด้านโภชนาการเนี่ยเราจะมองถึงในกระบวนการการให้โภชนบำบัดค่ะเพราะว่ากระบวนการการให้โภชนบำบัดตรงนี้นะคะก็คือกระบวนการที่นักกำหนดอาหารหรือนักโภชนาการนะคะเราจะใช้นะคะในการดูแลผู้ป่วยทางด้านโภชนาการค่ะอย่างเป็นระบบมันจะเป็นตัวกำหนดระบบในการเฝ้าติดตามเฝ้าระวังในการดูแลผู้ป่วยนะคะเราจะเน้นในการดูแลผู้ป่วยในรายบุคคลค่ะในแง่ของกระบวนการการให้โภชนบำบัดตรงนี้นะคะโดยองค์ประกอบนะคะของกระบวนการการให้โภชนบำบัดจะประกอบไปด้วย4ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรก ก็คือการประเมินภาวะโภชนาการนะคะหรือที่เรียกว่า nutrition assessment นะคะในแง่ของการประเมินภาวะโภชนาการเนี่ยจะเป็นในขั้นตอนที่เราจะมาดูกันว่าผู้ป่วยมีภาวะ ความเจ็บป่วยอย่างไรนะคะแล้วก็เรามองในแง่ของที่การเกี่ยวข้องกับทางด้านอาหารหรือโภชนาการเป็นหลักนะคะโดยที่เราจะดูว่า ภาวะโภชนาการตรงนี้เราจะมองไปถึง ในส่วนของร่างกายของผู้ป่วยนะคะแล้วก็มองให้สอดคล้องกับโรคที่เขาเป็นอยู่นะคะถัดมาเนี่ยเราจะดูในเรื่องของหลังจากได้ข้อมูลในแง่ของการประเมินภาวะโภชนาการแล้วเราจะมาวินิจฉัยนะคะทางด้านโภชนาการซึ่งก็คือเอาข้อมูลในเรื่องของ assessment ตรงนี้เข้ามา diagnosis นะคะก็คือการวินิจฉัยว่าสิ่งที่เราประเมินผู้ป่วยมานะคะมีปัญหาใดบ้างนะคะแล้วก็เราวินิจฉัยออกมาว่าผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยเขามีปัญหาด้านไหนนะคะจากนั้นเราก็จะมีการกระบวนการการให้โภชนะบำบัดค่ะก็คือ nutrition intervention นะคะในตรงนี้หลังจากที่เราวินิจฉัยเสร็จเราก็จะต้องมีการ ลงให้โภชนะบำบัดนะคะกับผู้ป่วยนะคะเราจะเน้นในแง่ของด้านอาหารนะคะก็คือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างหรือมีการปรับเปลี่ยนทางด้านอาหารเพื่อให้ภาวะเจ็บป่วยของเขาดีขึ้นแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าในกระบวนการการให้โภชนะบำบัดจะดีขึ้นได้อย่างไรเราก็ต้องมีขั้นตอนในการติดตามนะคะประเมินผลของแผนโภชนะบำบัดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบตรงนี้เราจะเรียกว่ากระบวนการการให้โภชนะบำบัดนะคะหรือ nutrition care process นะคะซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ขั้นตอนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูว่าเป้าหมายจริงๆ ในเรื่องของกระบวนการการให้โภชนะบำบัดนะคะ ก็คือเพื่อประเมินว่าผู้ป่วยรายใดจำเป็นต้องได้รับการให้โภชนะบำบัดบ้างนะคะ หรือเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ในการติดตามผลการให้โภชนะบำบัดนั่นเองนะคะ เพราะว่าตรงในส่วนของ Nutrition Care Process ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นวงจร 4 ขั้นตอนนี้นะคะ ในทุกกระบวนการที่ดูแลผู้ป่วยนั่นเอง ค่ะ แต่ในสำหรับการบรรยายครั้งนี้เราจะเน้นในแง่ของการประเมินภาวะโภชนาการเป็นหลักซึ่งเรียกว่า Nutrition Assessment ในการประเมินภาวะโภชนาการตรงนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบนะคะ ก็คือการประเมินสัดส่วนของร่างกายนะคะ หรือที่เรียกว่า Nutrition Anthropometry Assessment นะคะ ลำดับที่ 2 ก็คือการประเมินทางชีวเคมีนะคะ หรือเรียกว่า biochemistry ลำดับที่ 3 คือการประเมินทางคลินิกนะคะ หรือที่เรียกว่า clinical assessment และสุดท้ายจะเป็นการประเมินอาหารบริโภค หรือที่เรียกว่า dietary assessment ค่ะ ในการประเมินภาวะโภชนาการตรงนี้ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการให้โภชนะบำบัดแก่ผู้ป่วยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราขาดข้อมูลในส่วนด้านการประเมินภาวะโภชนาการไป ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะวินิจฉัยออกมาได้ หรือไม่สามารถที่จะให้โภชนะบำบัดต่อไปได้นะคะ ในส่วนแรกของการประเมินสัดส่วนของร่างกายนะคะ เราจะเรียกว่า anthropometry ในส่วนนี้เราจะดูอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของ การวัดนะคะ ดูว่าน้ำหนักเราเป็นยังไงส่วนสูง เท่าไหร่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็มาประเมินหาในส่วนของที่เรียกว่าค่า body mass index นะคะ หรือว่าเรียกว่า ในเรื่องของดูว่าร่างกายเรามีความสมส่วนแค่ไหนนะคะ หรือที่เรียกว่าดัชนีมวลกายนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ย บางครั้งในแง่ของน้ำหนักหรือส่วนสูงอาจจะไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นมวลไขมันในร่างกายนะคะ หรือดูในเรื่องของภาวะอ้วนลงพุงหรือเปล่า แล้วก็ดูในเรื่องของเส้นรอบเอว เส้นรอบสะโพกนะคะ เพื่อจะนำมาคำนวณว่าบุคคลคนนี้มีภาวะโภชนาการอย่างไรนะคะ จริงๆ แล้วในแง่ของการประเมินสัดส่วนของร่างกายเนี่ย มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้วิธีใดและวิธีใดเนี่ยที่จะเหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเน้นว่าเราจะใช้เครื่องมือที่ง่ายในการที่จะนำมาใช้ประเมินกับคนไข้นั่นเองค่ะ ถัดมาในแง่ของการประเมินทางชีวเคมีนะคะ ตรงนี้เรียกว่า biochemistry assessment ในการประเมินทางชีวเคมีค่ะเราจะดูในแง่ของผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเป็นส่วนใหญ่นะคะในแง่ของค่าผลตรวจเลือดเป็นอย่างไรนะคะซึ่งค่าผลตรวจเลือดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับโรคที่ผู้ป่วยเป็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติมีปัญหาเรื่องของภาวะเบาหวานสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าประเมินเฝ้าติดตามก็คือดูในเรื่องของค่าระดับน้ำตาลในเลือดเป็นต้นค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยในการประเมินทางชีวเคมีจะเป็นการติดตามนะคะเบื้องต้นว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายมีความผิดปกติค่ะเราก็จะรู้ว่า ค่าผลทางห้องปฏิบัติการตรงนี้ก็จะแสดงออกมาแล้วนะคะโดยที่บางครั้งเนี่ย ภายนอกเรายังดูปกติดีแต่ว่าภายในเนี่ยซึ่งทางด้านของชีวเคมีหรือผลทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกเราได้ค่ะถัดมาการประเมินทางคลินิกค่ะในแง่ของการประเมินทางคลินิกตรงนี้ เราจะใช้ดูภายนอกนะคะของผู้ป่วยแล้วว่า มีอาการแสดงอะไรออกมาบ้างนะคะภายนอกร่างกายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีภาวะบวมหรือเปล่านะคะหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะการขาดสารอาหารตัวไหนหรือเปล่านะคะเราก็สามารถวินิจฉัยได้จากในส่วนของการประเมินทางด้านคลินิคอลหรือทางคลินิกตรงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะให้มีอาการปรากฏออกมาทางด้านคลินิกสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีการขาดสารอาหารอย่างรุนแรงหรืออาการของโรคปรากฏอย่างรุนแรงปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลมาทางด้านคลินิกตรงนี้นั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเราสามารถตรวจประเมินได้ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะหรือตั้งแต่ช่วงระยะแรกๆเนี่ยก็จะทำให้ เราช่วยระมัดระวังการเจ็บป่วยที่มันเป็นขั้นรุนแรงหรือปรากฏออกมาทางคลินิกได้นะคะถัดมาสุดท้ายด้านการประเมินอาหารบริโภคค่ะการประเมินอาหารบริโภคในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญค่ะเพราะเนื่องจากว่า ในแง่ของการประเมินอาหารบริโภคจะเกี่ยวข้องกับด้านโภชนาการโดยตรงเราสามารถที่จะซักประวัติการรับประทานอาหารนะคะจากผู้ป่วยว่าเขารับประทานอาหารเป็นอย่างไรนะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมประกอบนะคะในการประเมินภาวะโภชนาการได้ซึ่งในการประเมินอาหารบริโภคในตรงนี้นะคะมีค่อนข้างหลากหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นการ ซักประวัติอาหารย้อนหลัง 24 ชั่วโมงนะคะหรือซักประวัติอาหารหรือให้จดบันทึกอาหารนะคะหรือแม้กระทั่งดูความถี่ในการบริโภคอาหารก็สามารถดูได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็คือหัวใจสำคัญจริงๆของในเรื่องของการประเมิน ภาวะโภชนาการนะคะพอเราได้ข้อมูลในแง่ของการประเมินภาวะโภชนาการแล้วนะคะซึ่งจริงๆเราจะเรียกย่อๆว่า ABCD นะคะถัดมาเนี่ยเรานำข้อมูลเหล่านั้นมาวินิจฉัยดูว่า ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่า nutrition diagnosis แต่อย่าลืมว่าการระบุปัญหาเนี่ยนะคะหรือว่าการวินิจฉัยตรงนี้เป็นการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการแต่ไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยทางโรคนะคะเพราะว่า เราจะมีความแตกต่างกันเราจะอิงในแง่ของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับด้านโภชนาการแต่การวินิจฉัยตรงนี้เราไม่สามารถวินิจฉัยในเชิงทางการแพทย์หรือว่าเป็นการวินิจฉัยโรคของแพทย์ได้ซึ่งเราต้องเอาข้อมูลวินิจฉัยโรคของแพทย์ตรงนี้มาร่วมกับ ข้อมูลทางด้านการประเมินโภชนาการนะคะแล้วเราก็สามารถวินิจฉัยทางด้านโภชนาการออกมาได้นั่นเอง ค่ะจริงๆแล้วอันนี้นะคะก็จะให้ตัวอย่างในเรื่องของการวินิจฉัยนะคะโรคของแพทย์กับการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะจริงๆแล้วในการวินิจฉัยโรคของแพทย์ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีการระบุชื่อโรคเลยว่าบุคคลคนนี้มีอาการเจ็บป่วยยังไงนะคะแล้วโรคเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเขามีอาการของโรคนั้นอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นแพทย์วินิจฉัยออกมาว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคเบาหวานนะคะเขาก็จะระบุออกมาได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดในแง่ของทางด้านวินิจฉัยทางด้านโภชนาการเนี่ยเราจะมองถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูในแง่ไหนบ้างเราดูในแง่ของสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการบริโภคของผู้ป่วยนะคะถึงแม้ว่าผู้ป่วยยังเป็นโรคเดิมอยู่ก็ตามดังนั้นถ้าเราให้การดูแลนะคะทางด้านโภชนาการปุ๊บเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าเบาหวานจะหายไปยกตัวอย่างแต่พฤติกรรมเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆการปรับเปลี่ยนด้านอาหารเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะหรือ แล้วก็จะทำให้อาการของโรคเขาดีขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการเราจะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นจากสภาวะโรคที่เขาเป็นอยู่นะคะยกตัวอย่างการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการก็เช่นผู้ป่วยมีการบริโภคคาร์โบไฮเดรตมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการแนวนี้จะเป็นเรื่องของการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการแต่อย่างที่บอกว่าเราจะไม่ได้ระบุว่าเขาป่วยเป็นโรคเบาหวานแบบที่แพทย์วินิจฉัยนะคะ ค่ะในแง่ของการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการเนี่ยเราจะมีองค์ประกอบอยู่3ตัวนะคะก็คือเราต้องมองปัญหานะคะระบุปัญหาให้ได้ว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการของผู้ป่วยปัญหานั้นคืออะไรนะคะจากนั้นหาสาเหตุของปัญหานะคะที่ระบุไว้ว่าคนคนนี้เขามีปัญหาด้านไหนนะคะหลังจากที่ นำข้อมูลเอามาวิเคราะห์นะคะโดยที่สาเหตุหรือแม้กระทั่งการระบุปัญหาตรงนี้เราจะอิงข้อมูลนะคะที่มาจากอาการแสดงของผู้ป่วยนั่นเองนะคะซึ่งอาการแสดงเหล่านี้ก็มาจากหลักฐานในการที่เราประเมินผู้ป่วยค่ะไม่ว่าจะเป็นanthropometry หรือว่าการประเมินสัดส่วนร่างกายดูในเรื่องของค่าชีวเคมีทางด้านคลินิกนะคะรวมไปถึงพฤติกรรมการบริโภคอาหารซึ่งเหล่านี้มันจะส่งผลชี้ให้เห็นถึงปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า PEST statement นะคะ ก็คือ ทุกครั้งที่มีการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการ เราจำเป็นที่จะต้อง มี องค์ประกอบของ PEST statement ตรงนี้เข้ามาร่วมด้วย เพื่อให้มีน้ำหนักนะคะว่าสิ่งที่เราวินิจฉัยออกมา มันมีผลเป็นเนื่องมาจากอะไร มีสาเหตุปัจจัยมาจากอะไรนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเรามาดูแล้วนะคะ เราพบว่าผู้ป่วยคนนี้นะคะ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดสารอาหาร คุณหมออาจจะส่งมาบอกว่า คนคนนี้มีปัญหาเรื่องของภาวะทุพโภชนาการขาดสารอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่า ภาวะขาดสารอาหารตรงนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ เรามาเจอปัญหาว่าเขามีน้ำหนักลดลงนะคะ โดยที่อาจจะมาจากว่าสิ่งที่เราหาเจอก็คือไม่สามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง หรือผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะหลงลืมต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็สังเกตได้จากการที่เขาเนี่ยได้รับพลังงานน้อยกว่าความต้องการของร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องระบุให้ชัดเจนเพื่อเห็นว่าการที่น้ำหนักลงเนี่ยไม่ได้ลงโดยที่ไม่มีสาเหตุ แต่การลงเนี่ยเราประเมินแล้วว่า เมื่อเราซักประวัติอาหารเขาได้พลังงานไม่เพียงพอ เขาได้น้อยเกินไป หรืออาจจะดูจากค่าแอนโทโพที่บอกว่าน้ำหนักเขาลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ ภายใน 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถประเมินออกมาได้ แล้วเราก็สามารถที่จะให้การดูแลต่อได้นะคะ ในแง่ของโภชนาการ หรือแม้กระทั่งถ้าเราจะรู้ว่าเขาได้รับพลังงานเกิน เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นในเรื่องของผู้ป่วยขาดสารอาหาร แต่ถ้าตรงนี้ <coughs> อาจจะเจอในแง่ของ ผู้ป่วยที่มีปัญหาในแง่ของภาวะอ้วน หรือว่าเป็นโรคเจ็บป่วยเรื้อรังเช่นเบาหวาน หรือว่าโรคความดันหัวใจความดันโลหิตสูงนะคะ เราก็อาจจะสามารถระบุได้ <coughs> อีกปัญหาหนึ่งว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหารที่เยอะเกินไปนะคะ โดยที่เห็นได้ว่าเขาเนี่ยรับประทานแล้วได้พลังงานเนี่ยมากกว่าที่เขาควรจะได้ประมาณ 500 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ มีปัญหาทำให้น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเขียนเราต้องให้หลักของเหตุและผลรวมถึงให้ มีการให้เหตุผลสนับสนุนแล้วก็ support ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการนะคะ เราจะเป็นการเชื่อมโยงในแง่ของกระบวนการการให้โภชนาบำบัด รวมไปถึง การประเมินทางด้านโภชนาการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินภาวะโภชนาการเมื่อเราได้ปุ๊บแล้วเอาข้อมูลมาวินิจฉัย แล้วเราก็ให้การบำบัดกับคนไข้ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างนะคะ ในแง่ของการประเมินภาวะโภชนาการในโรค ตัวอย่างก็คือโรคไขมันในเลือดผิดปกติ หรือว่าผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเราจะเข้าสู่กระบวนการการ ให้การดูแลทางโภชนาการเนี่ยนะคะเราก็จะดูในเรื่องของการประเมินสัดส่วนร่างกายเหมือนเมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าเราดูในด้านไหนบ้างเราอาจจะใช้น้ำหนักส่วนสูงนะคะเพื่อจะดูในแง่ของค่า BMI หรือว่าค่าดัชนีมวลกายจากนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องไขมันในเลือดสูงหรือมีความเสี่ยงนะคะในเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆเนี่ยเราจะต้องดูในแง่ของภาวะอ้วนลงพุงซึ่งเราก็ต้องดูในเรื่องของเส้นรอบเอวนะคะหรือดูในเรื่องของอัตราส่วนของเส้นรอบเอวต่อสะโพกเป็นหลักเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาประเมินด้วยกันเพราะเราทราบมาว่ามีงานวิจัยที่กล่าวไว้ว่าถ้าเส้นรอบเอวนะคะหรือว่าอัตราส่วนของเส้นรอบเอวต่อสะโพกเนี่ยที่มากนะคะยิ่งส่งผลต่อการเกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจมากขึ้นด้วยนะคะ ถัดมาเนี่ยเมื่อเราได้ข้อมูลทางด้านของ สัดส่วนร่างกายแล้วเรามาดูในแง่ของ biochemistry นะคะก็คือเป็น step ถัดมาที่เราดูว่า ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องดู ค่าผลตรวจเลือดใดบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูในแง่ของค่าความดันโลหิตสูงความดันโลหิตว่ามีภาวะสูงหรือไม่หรือดูในเรื่องของระดับไขมันในเลือดหรือที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลนะคะเพื่อจะดูว่าในร่างกายเขาเนี่ยมีระดับคอเลสเตอรอลเป็นอย่างไรเพราะว่าตัวคอเลสเตอรอลตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อการที่เกิดภาวะอุดตันนะคะในหลอดเลือดได้หรือดูระดับน้ำตาลในเลือดนะคะพวกค่าน้ำตาลในเลือดต่างๆเหล่านี้ก็จะมีผลเหมือนกันนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะคะหรือค่าการอักเสบของร่างกายนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นค่าผลตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เราจะต้องนำมาใช้พิจารณาควบคู่กันไปนะคะถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะต้องดูแลผู้ป่วยนะคะ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของการประเมินคลินิกค่ะก็คือ clinical assessment เราดูในแง่ไหนบ้างผู้ป่วยแต่ละรายนะคะจะมีอาการทางคลินิกที่แตกต่างกันออกไปบางรายถ้าเกิดอยู่ในภาวะขาดสารอาหารเราอาจจะดูในแง่ของ มีอาการปรากฏของการขาดสารอาหารประเภทไหนที่จะเป็นลักษณะเฉพาะนะคะแต่ถ้าเกิดในผู้ป่วยที่มีภาวะโภชนาการเกินหรือภาวะอ้วนเนี่ยการประเมินทางคลินิกก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเราก็จะมองในแง่ของการสะสมไขมันที่บริเวณหน้าท้องเขาเป็นอย่างไรบ้างหรือถ้ากลุ่มคนไข้ที่มีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติเนี่ยเราก็จะดูในแง่ของการสะสมของไขมันที่ผิดที่ไปหรือเปล่าหรือว่ามีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ จากกรรมพันธุ์ไหมที่จะมีปุ่มไขมันขึ้นมาบริเวณผิวหนังเยอะแยะเหล่านี้เป็นการประเมินทางคลินิกที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นการประเมินทางอาหารนะคะตรงนี้คือหัวใจสำคัญอย่างที่บอกว่า เราจะไม่รู้เลยว่าอาการปรากฏทางด้านร่างกาย สัดส่วนร่างกายทางด้านผลตรวจห้องปฏิบัติการหรือทางด้านคลินิกจะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ได้ทราบในว่าเขารับประทานอาหารเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการรับประทานอาหารต่างๆนะคะ เราจะดูมีการซักประวัตินะคะว่าเขาทานมื้อหลักมื้อย่อยเป็นยังไงในแต่ละวัน ทานในลักษณะไหนได้บ้าง หรือมีสารอาหารสำคัญอื่นๆนะคะ ที่เขาทานควบคู่ไปด้วยหรือเปล่านะคะ เราจะเน้นประวัติการบริโภคอาหารหรือพฤติกรรมการบริโภคในแต่ละวันในแต่ละมื้อของผู้ป่วย แต่ในแต่ละโรคเนี่ยเราก็จะเจาะลึกที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างถ้าโรคไขมันในเลือดผิดปกติ เรารู้แล้วว่าเราก็ต้องมองไปหาในอาหารที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มของพวกไขมันหรือว่าพวกคอเลสเตอรอลนะคะที่จะช่วยในแง่ของการ ประเมินว่าเขาเหล่านี้เนี่ยเมื่อมีค่าคอเลสเตอรอลในร่างกายสูง เขาทานอาหารเหล่านี้เป็นยังไงบ้าง มีกลุ่มของอาหารที่คอเลสเตอรอลสูงบ้างหรือเปล่านะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาสู่ในโหมดของการให้โภชนะบำบัดเหมือนเดิม ก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลใน assessment ตรงนี้ของผู้ป่วยแล้ว เราก็สามารถเข้ามาสู่ process ในเรื่องของการวินิจฉัยทางด้านโภชนาการได้ โดยเอาองค์ประกอบเหล่านั้นมาตัดสินกับเกณฑ์ที่เรา ดูแลรักษาของคนไข้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของผู้ป่วยนะคะ พอ diagnosis สมมุติเมื่อสักครู่เนี่ยที่ยกตัวอย่างของผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่า มีภาวะอ้วนลงพุงเกิดขึ้นในคนคนนี้น้ำหนักตัวเขาขึ้น เขารับประทานอาหารที่มีไขมันที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นได้ว่า เส้นรอบเอวหรือว่าเขามีภาวะอ้วนลงพุง เหล่านี้ก็คือเป็นอาการปรากฏนะคะ ทางด้าน สัดส่วนร่างกายทางด้านผลตรวจทางห้องปฏิบัติการทางด้านคลินิก รวมไปถึงอาหารก็ยืนยันแล้วว่าเขายังทานอาหารที่ มีไขมันหรือมีคอเลสเตอรอลสูงด้วย ดังนั้นเราก็มีการให้ PES statement หรือว่าให้การวินิจฉัยว่าคนเราบุคคลคนนี้เนี่ยมีภาวะไขมันในเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างสูง หรือว่าเขากินอาหารที่มีไขมันที่สูงเกินไป โดยที่เราจะเห็นได้จากว่าเขาเนี่ย มีค่าระดับไขมันในเลือดสูง แล้วก็มีอาหารประเภทไขมันเนี่ยที่มากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน หรือทานในกลุ่มอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงจากปกติในชีวิตประจำวันเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้เราก็มาให้การโภชนาบำบัดนะคะ ปรับเปลี่ยนเขาว่าเขาจะทำยังไงที่จะลดไขมันลงได้ หรือว่าลดอาหารที่มีปัญหา แล้วก็จะส่งผลทำให้ตัวโรคเขาดีขึ้น แล้วเราก็มีการเฝ้าติดตามประเมินผลนะคะ การให้โภชนาบำบัดของกลุ่มผู้ป่วยนะคะ ที่มีภาวะเจ็บป่วยเหล่านี้ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการการให้โภชนาบำบัดในกลุ่มของผู้ป่วย โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคใดก็ตามนะคะ เราก็จะมีกระบวนการการให้โภชนาบำบัดที่ เป็นแบบรูปแบบเดียวกันนะคะก็คือดูในแง่ของ assessment นะคะก็คือประเมินจากนั้นวินิจฉัยเสร็จแล้วเราก็ให้โภชนะบำบัดค่ะแล้วก็เราติดตามประเมินผลเพื่อจะทำให้การวางแผนแล้วก็ดูว่าการที่เราให้การรักษาหรือวางแผนไป มันดีขึ้นไหมถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นเราก็ต้องย้อนกลับมาประเมินใหม่ว่าอะไรบ้างที่มันมีผลต่อ เรื่องที่ยังส่งผลทำให้ผู้ป่วยยังไม่ดีขึ้นอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไปทำให้เขาหายจากโรคแต่เราจะทำยังไงให้ภาวะเจ็บป่วยของเขาดีขึ้นควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์นั่นเองค่ะ ค่ะก็จากที่ได้กล่าวไปทั้งหมดหรือว่าได้ดูตัวอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไว้ให้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าการกระบวนการการให้โภชนะบำบัดนะคะคือสิ่งที่สำคัญนะคะเราเริ่มจากการที่ให้การประเมินภาวะโภชนาการซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยนะคะที่เราจะดูในแง่ของการดูในแง่ของสัดส่วนร่างกายนะคะดูค่าผลตรวจทางห้องปฏิบัติการดูในเรื่องของการวินิจฉัยในเรื่องของการแสดงออกทางคลินิกนะคะรวมไปถึงอาหารที่บริโภคเมื่อเราได้ข้อมูลเหล่านี้มานะคะเราก็นำมาวินิจฉัยนะคะทางด้านโภชนาการซึ่งก็จะเข้าสู่ stage ตรงที่ว่าวินิจฉัยเราไม่ได้วินิจฉัยในแง่ของการแพทย์แต่เราจะเอาข้อมูลจากการที่เราประเมินภาวะโภชนาการตรงนี้นะคะมาดูว่าเขามีปัญหาด้านใดนะคะจากนั้นเนี่ยก็ให้การ ให้โภชนะบำบัดแก่ผู้ป่วยนั่นเองนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีการเฝ้าติดตามประเมินผลเป็นระยะระยะนะคะเพื่อให้ดูว่าสิ่งที่เราให้การโภชนะบำบัดไปเนี่ยเขาดีขึ้นไหมนะคะจริงๆแล้วในกลุ่มของผู้ป่วยทุกโรคนะคะไม่ว่าจะเป็น โรคหัวใจหรือภาวะเจ็บป่วยต่างๆนะคะเราจะมีกระบวนการดูแลที่เหมือนกันก็คือการให้โภชนะบำบัด4ขั้นตอนนี้นะคะแต่ว่าในแต่ละกระบวนการเราก็จะโฟกัส เจาะลึกในข้อมูลที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาวะโรคเหล่านั้นนั่นเองค่ะ